สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามผลการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง มีเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเลขานุการประกอบด้วย นางสาวกรชนกมาพร พัฒนาการอำเภออุ้มผาง ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการ นางสาวชมณณัฐ ดนุพงษ์อมร นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเลขานุการ และสนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลโมโกร และตำบลหนองหลวง นายไพวันวางใย นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลแม่ละมุ้ง ตำบลแม่จัน นางสาวสุภเขมรินทร์หัตถปานี นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลแม่กลอง และตำบลอุ้มผาง มีการจัดทำฐานข้อมูลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผางประกอบด้วย คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง มีนายมาโนโพเนียมนายอำเภออุ้มผาง ประธานคณะอนุกรรมการ นายศิววิสิทธิ์สรอัตท้องถิ่นอำเภออุ้มผาง อนุกรรมการ นางพรกมลศรีจริยาเกษตรอำเภออุ้มผาง อนุกรรมการ นางเรนูธรรมจุธา ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภออุ้มผาง อนุกรรมการ นายณรงค์ศักดิ์มารีศรีโสภา ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเกษตร นางสุวรรณายอดเมือง ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงิน นายบุญธรรมรั่วกุล ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการพัฒนาชุมชน นางสาวพิชยธิดาชอบสุข ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการพัฒนาองค์กรสตรี นายชตธรสอนเจริญ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านปศุสัตว์ ฐานข้อมูลคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล เทศบาล จำนวน ห้า คณะ นางเรนูธรรมจุธา หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลอุ้มผาง นางสาวเหมียนเหมยคำ หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลแม่กลอง นางสมหวังยอดเมือง หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลอุ้มผาง นางวันเพ็ญด่วนแม่กลอง หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโมโกร นางสาวอำไพธรรมทัศนดี หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลแม่จัน มีการจัดทำฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เช่น ฐานลูกหนี้ ฐานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อให้สะดวกในการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายดาย การจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานของสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง ซึ่งแม้จะใช้ห้องร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ แต่มีการจัดเก็บเอกสารเป็นเอกเทศชัดเจน ตู้เอกสารมีการจัดแยกแฟ้มข้อมูล เช่น หนังสือสั่งการ สัญญาเงินกู้ทุนหมุนเวียนเป็นรายปี โครงการเงินขอรับเงินอุดหนุน สัญญาการพักชำระหนี้ของกลุ่มสตรีเป็นต้น จัดเก็บในระบบคอมพิวเตอร์ มีการแยกโฟลเดอร์ให้ง่ายและสะดวก เพื่อให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกคน นอกจากจะจัดเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์แล้ว ยังมีการจัดเก็บข้อมูลไว้ใน Google Drive กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลให้ยืดหยุ่นมากพอ ที่จะจัดเก็บไฟล์ทั้งหมด ได้การดูแลจากระบบส่วนกลาง การป้องกันข้อมูลรั่วไหล สามารถจัดเก็บงานของทีมไว้ในพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันอย่างปลอดภัย และจัดการได้ง่าย ไฟล์ที่เพิ่มลง Drive จะเป็นของทั้งทีม ทำให้ทุกคนได้รับข้อมูลล่าสุดเสมอ โดยมีพัฒนากรที่รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นคนกระจายงาน และดูแลข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน จัดทำฐานข้อมูลลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแยกเป็นรายตำบลและควบคุมด้วยสี เพื่อให้พัฒนากรประจำตำบลใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ สีแดงเป็นกลุ่มลูกหนี้ที่ต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากมีลูกหนี้เกินกำหนดชำระ เคยเข้าร่วมมาตรการต่างๆ เช่น การปรับโครงสร้างหนี้ การเข้าร่วมมาตรการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง สีเขียว เป็นกลุ่มลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่มีวินัยทางการเงิน ส่งใช้คืนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตรงตามกำหนดทุกงวด สีเหลือง เป็นกลุ่มลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง ให้บริการข้อมูลข่าวสารกองทุนด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออุ้มผาง เฟซบุ๊ก พช.อุ้มผาง เฟซบุ๊ก สำนักงานเลขานุการ อกสอ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเป็นประจำและสม่ำเสมอ เราใช้ช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของกลุ่มกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตลอดจนกลุ่มของคณะทำงานขับเคลื่อนในระดับต่างๆ มีแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้รับความเห็นชอบในที่ประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง จัดทำแผนการบริหารจัดการหนี้ จัดทำทะเบียนคุมลูกหนี้แยกสี เพื่อกำกับและติดตามการชำระคืนเงินทุนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แผนการจัดประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง จัดทำแผนการติดตามการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก จัดทำปฏิทินปฏิบัติงานทุกเดือน เพื่อวางแผนการทำงาน การลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก มีสถานที่ตั้งสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง ณ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออุ้มผาง ชั้นที่สอง ที่ว่าการอำเภออุ้มผาง โดยมีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มีโต๊ะสำหรับพูดคุยประชุมกลุ่มย่อย หรือการจัดทำเอกสารสัญญาต่างๆ สำนักงานบริหารจัดการตามหลัก ห้า ส แนวทางพัฒนาชุมชนใสสะอาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้ผู้มาใช้บริการประเมินความพึงพอใจในการมาใช้บริการทุกครั้ง อำเภออุ้มผางได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท แบ่งเป็นงบบริหาร เก้าหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท เงินอุดหนุน ห้าพัน บาท เงินทุนหมุนเวียน หนึ่งล้านสี่แสน บาท ผลการเบิกจ่ายงบบริหาร เบิกจ่ายแล้ว ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงินอุดหนุนเบิกจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินทุนหมุนเวียนเบิกจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมผลเบิกจ่ายคิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในอำเภออุ้มผาง ได้รับการอนุมัติงบประมาณประเภทเงินหมุนเวียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โครงการ เป็นเงิน สิบสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบ บาท โดยฐานลูกหนี้คงเหลือ ณ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนโครงการคงเหลือ สามสิบแปด โครงการเป็นเงิน สามล้านสามแสนแปดพันเก้าร้อยหกสิบหก บาท ห้า สตางค์ ข้อมูลลูกหนี้ ณ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีหนี้เกินกำหนดจำนวน สาม โครงการ เป็นเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท หกสิบสอง สตางค์ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนสตรีที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปในเขตอำเภออุ้มผาง มีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า คน ปัจจุบันสตรีที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน เก้าพันห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุน ผ่านเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออุ้มผาง เฟซบุ๊ก พช.อุ้มผาง เฟซบุ๊ก สำนักงานเลขานุการ อกสอ.อุ้มผาง อย่างน้อยเดือนละสองครั้ง จัดทำสื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุน เช่นสื่ออินโฟกราฟิก การจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ โดยใช้แอปพลิเคชันที่หลากหลายในการทำสื่อ ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนให้กับกลุ่มองค์กรภาคีเครือข่าย ส่วนราชการต่างๆได้ทราบ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ในที่ประชุมประจำเดือนอำเภออุ้มผาง และในการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง ติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการจัดทำวิดีทัศน์ ความสำเร็จกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการออกบูธเคลื่อนที่เพื่อประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานกองทุนไตรมาสละหนึ่งครั้ง มีการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภออุ้มผาง และเครือข่ายโอท็อปอำเภออุ้มผาง
สวัสดีครับ กับผมนายมาโนช โพเนียม นายอำเภออุ้มผาง ประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภออุ้มผาง อนุคณะอนุกรรมการ ประกอบไปด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สิบเอ็ด ท่านด้วยกันครับ การดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา คณะอนุกรรมการได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบกลั่นกรอง และให้ความเห็นชอบโครงการที่สมาชิก ขอรับการสนับสนุนโครงการ ประเภทเงินทุนหมุนเวียนและประเภทเงินทุนอุดหนุนครับ โดยสำนักงานเลขา ทำข้อมูลมาก่อนที่จะดำเนินการเสนอในที่ประชุมของคณะอนุกรรมการ เพื่อพิจารณามีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสถานะการประกอบอาชีพและความเป็นไปได้ของโครงการ ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละอาชีพ เช่น ในเรื่องของการเกษตร ปศุสัตว์ และค้าขายครับ มาช่วยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับ ทางคณะอนุกรรมการได้พิจารณา จะเห็นได้ว่าโครงการที่ได้รับการพิจารณาในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีปัญหาในเรื่องการดำเนินการโครงการแต่อย่างใดครับ การชำระหนี้คืนสมาชิกชำระตรงกำหนดทุกโครงการครับ ส่วนโครงการที่มีปัญหาค้างชำระหนี้และหนี้เกินกำหนดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น สำนักเลขานุการร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อน และอาสาสมัครสตรีหมู่บ้านได้ลงพื้นที่ติดตาม ได้รายงานผลการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรคเสนอต่อคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง ระดับอำเภออย่างต่อเนื่องครับ และใช้มาตรการต่างๆ มาบริหารจัดการ ชี้แจงทำความเข้าใจถึงปัญหาและแนวทางแก้ไข นะเมื่อเกิดปัญหาเราก็ดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ ถ้าไม่สามารถดำเนินการได้ เราก็จะดำเนินการของกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องครับ และไม่เพียงแค่นั้นเราก็ดำเนินการไปถึงขั้นฟ้องในกรณีที่ไม่สามารถใช้มาตรการได้ครับ สำนักเลขานุการมีการจัดทำฐานข้อมูลลูกหนี้และจำแนก ลูกหนี้เป็นสามประเภทด้วยกัน ลูกหนี้ที่เป็นสีเขียว ลูกหนี้ที่เป็นสีเหลือง และลูกหนี้ที่เป็นสีแดงครับ เพื่อความสะดวกในการติดตามในการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยใช้หลักไปอย่างมิตร พิชิตหนี้สตรีตามอุ้มผางโมเดลทรีมครับ